สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสำรวจโลก Pirate of the Caribbean
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่น่าใช่นะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ มาครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจเมืองท่าที่ไม่เหมือนกับที่อื่นๆในโลกของ Runeterra นะครับ และหลายๆคนคงคุ้นหูคุ้นตากันดี เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเกิดของแชมเปี้ยนในเกมหลายๆตัวนั่นเอง เมืองแห่งนี้ไม่มีแม้กระทั่งกฎหมายหรือแม้แต่ความยุติธรรมใดๆ แล้วเมืองนี้มันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันนะ เราไปดูกันดีกว่าในสำรวจโลก LOL อี พี ที่สาม BILGEWATER ดินแดนไร้กฎหมาย สำหรับเมืองท่า Bilgewater นั้นก็จะตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่เกาะที่คนทั่วไปใน Runeterra รู้จักกันในชื่อของหมู่เกาะ Blue Flame Isles นะครับ แต่สำหรับชาวพื้นเมืองของที่นี่ก็จะเรียกหมู่เกาะของพวกเขาว่าเกาะ Serpent Isles เดี๋ยวชาวพื้นเมืองพวกนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อหลังๆนะครับ โดยลักษณะของที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับหมู่เกาะกลางมหาสมุทรที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนมีช่องแคบมากมายและทำให้เกิดหน้าผาที่สูงลิ่ว อีกทั้งยังมีส่วนที่เป็นพื้นที่น้ำตื้นและลึกจนเป็นลักษณะเหมือนอ่าวก็มีให้เห็นด้วยเช่นกัน ด้วยความที่สภาพภูมิประเทศเป็นเกาะแบบนี้พื้นที่บกจึงมีน้อยมากๆทำให้ผู้อยู่อาศัยที่นี่จำเป็นจะต้องไปอยู่กันตามหน้าผาสูงๆกันซะส่วนใหญ่ และแน่นอนว่าถ้ายิ่งอยู่สูงๆก็จะยิ่งปลอดภัยจากการจมน้ำอีกด้วยแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถไปอยู่ตรงนั้นได้หมดนะครับ เพราะยังมีกลุ่มคนที่มีฐานะยากจนอีกบางส่วนที่ได้อยู่บริเวณส่วนล่างๆ ก็จะต้องคอยปรับตัวไปตามน้ำทะเลที่ขึ้นลงอีกด้วย และเวลามีคนตายเกิดขึ้น ศพของพวกเขาจะไม่ได้ถูกฝัง แต่จะถูกนำไปลอยเป็นทุ่นในทะเลกันซะหมด เพราะว่ามันไม่มีที่จะฝังแล้วครับ และนอกจากนี้ในทุกๆปีก็จะมีเหตุการณ์ The Hollowing เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่ไอหมอกทมิฬแผ่ขยายออกมาจากเกาะ Shadow Isles ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะ Bilgewater มาไล่เอาวิญญาณของผู้คนที่นี่ไปอีก ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จะเรียกว่านี่เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือเหนือธรรมชาติกันแน่นะครับ อ่ะ มาถึงในส่วนของลักษณะที่อยู่อาศัยทั่วไปสำหรับคนที่นี่นะครับ ก็จะถูกสร้างขึ้นมาจากซากเรือต่างๆและอิฐเก่าๆนำมาเรียงต่อกัน เป็นเพราะว่าทรัพยากรในที่แห่งนี้หาได้ยากมากๆ พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พอจะใช้ได้จากการหาหรือขโมยมาใช้นั่นเอง และจะมีสิ่งปลูกสร้างบางแห่งเช่นบาร์เหล้าหรือคาสิโนที่ถูกก่อขึ้นบนวิหารเก่าแก่ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากอารยธรรมโบราณของเกาะแห่งนี้อีกด้วย ก็ครับดูเหมือนว่าลักษณะโดยรวมของเมืองนี้เนี่ยก็จะบีบบังคับให้ผู้คนต้องเอาตัวรอดจากธรรมชาติที่โหดร้ายตลอดเวลา แต่นอกจากเรื่องของธรรมชาติแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของผู้คนในสังคมที่โหดร้ายไม่แพ้กัน ทำให้ผู้คนของที่นี่ต้องหันมาพกอาวุธติดตัวกันซะหมด แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ผมจะพาไปฟังในหัวข้อถัดไปนะครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากหลายๆประเทศทั่วเวโรแลนด์ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะมีอดีตที่ดีสักเท่าไหร่ บ้างก็เป็นอาชญากรหลบหนีแล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ บ้างก็เป็นนักพนันที่มาแสวงหาโชค หรือจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจนหมดตัวแล้วไปไหนไม่ได้จนต้องกลายมาเป็นผู้อาศัยถาวรก็มีให้เห็นเช่นกัน พอพวกเขาเริ่มอยู่นานๆไปเขาก็จะรู้เองว่าจะต้องเอาเปรียบคนอื่นยังไงถึงจะร่ำรวยและมีอำนาจได้และการที่มีอำนาจมากขึ้นในเมืองนี้ผู้คนก็จะเกรงกลัวเหมือนกับที่รูปแบบการปกครองของเมืองนี้เป็น ซึ่งแต่ละพื้นที่ของ BILGEWATER ก็จะถูกปกครองโดยเหล่าโจรสลัดหรือไม่ก็พวกกลุ่มแก๊งต่างๆ แต่ขาใหญ่ที่คุมพื้นที่มากที่สุดของเมืองนี้ก็คือกลุ่มโจรสลัดไซเรนของโจรสลัดสาวผมแดงสุดเซ็กซี่ miss fortune นั่นเอง โดยเธอได้ทำการชิงตำแหน่งนี้มาจากอดีตเจ้าแห่งโจรสลัด gangplank ในเหตุการณ์ Burning Tide นะครับ ถึงแม้ว่า miss fortune จะเป็นขาใหญ่ แต่ก็ใช่ว่าหลายๆแก๊งจะยอมรับเธอซะหมดนะครับ พวกเขาทั้งหมดพร้อมที่จะหันกระบอกปืนใส่เธอได้ทุกเมื่อ เพียงแต่ว่าพวกเขานั้นมีดีลสงบศึกระหว่างกันอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ สัจจะไม่มีในหมู่โจร ในภายหลังสัญญาฉบับนี้ก็ถูกฉีกลงโดยตัว miss fortune เองนั่นแหละครับคุณผู้ชม เมืองท่า BILGEWATER นั้นไม่ได้มีแต่พวกป่าเถื่อนซะทีเดียวนะครับ ในเกาะใกล้ๆกันนั้นก็จะมีอยู่เกาะหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าเกาะบูรู บนเกาะแห่งนี้ก็จะมีชาวเกาะบูรูอาศัยอยู่ครับ โดยพวกเขานั้นจะนับถือเทพเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งถูกเรียกว่านากาเกโบรอส หรือชื่ออื่นๆก็คือ The Mother Serpent ไม่ก็ The Beard Lady ครับผม พวกเขานับถือเทพองค์นี้ในฐานะเทพแห่งชีวิต การเติบโตและการเคลื่อนไหวไม่สิ้นสุด โดยพวกเขาจะมีวิหารไว้สำหรับบูชาตั้งอยู่ที่ใจกลางของเกาะแห่งนี้ รวมทั้งพวกเขายังมีเหล่านักบวชที่นับถือเทพเจ้านากาเกเวรอสอีกด้วย ซึ่งนักบวชพวกนี้ก็จะเป็นที่เคารพนับถืออย่างมาก และบทบาทของพวกเขาค่อนข้างที่จะสำคัญต่อเหล่านักเดินเรือซะส่วนใหญ่ โดยพวกนักบวชนั้นก็จะทำหน้าที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับท้องทะเลและแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายใต้ทะเลให้ หรือจะให้ปลอดภัยชัวร์ๆก็คือพวกเขาจะเดินขึ้นไปเป่าแตรโบราณขนาดยักษ์เพื่อทำให้คลื่นทะเลปั่นป่วนและกันไม่ให้สัตว์ทะเลมารบกวนการเดินเรือครั้งนั้นครับผม ความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้านากาเกโบรอสนั้นไม่ได้เชื่อกันแค่ในเกาะบูรูนะครับ แต่มันถูกเผยแพร่ไปยังชาวเมืองท่า BILGEWATER ด้วยเช่นกัน โดยสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามชีวิตประจำวันของคนที่นี่นะครับผม เช่นลังสินค้าของที่นี่ก็จะมีรูปของนากาเกโบรอส เหรียญเงิน หรือจะเป็นบทสวดขอพรต่างๆ และนอกจากนี้พวกเขายังเชื่อกันอีกว่าก่อนจะออกทะเลหรือเอาเรือมาเทียบท่าเนี่ยก็จะต้องโยนของเซ่นไหว้ลงสู่น้ำเพื่อแสดงความเคารพต่อเทพเจ้านากาเกโบรอสและระงับความโกรธเกรี้ยวของเธอนั่นเอง ซึ่งดูๆไปแล้วก็คล้ายกับประเพณีความเชื่อแถวบ้านเราเลยนะครับ คิดว่าไรออตเนี่ยคงจะได้แรงบันดาลใจมาจากตรงส่วนนี้ด้วยเช่นกัน แล้วทำไมออกเรือทั้งทีทำไมถึงต้องจริงจังเรื่องเยอะขนาดนี้ด้วย เราไปดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาออกไปทำอะไรกันแน่ สิ่งที่สร้างชื่อและสร้างเม็ดเงินมหาศาลสำหรับที่นี่ก็คงจะหนีไม่พ้นอุตสาหกรรมการล่าสัตว์ทะเลนะครับ เนื่องจากบริเวณรอบๆเกาะของ BILGEWATER นั้นจะถูกห้อมล้อมไปด้วยเหล่าสัตว์ทะเลดุร้ายมากมาย มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่กว่าเรือก็มีให้เห็นด้วยเช่นกัน เจ้าสัตว์ทะเลเหล่านี้เนี่ยก็จะมีมูลค่าแตกต่างกันไปตามสิ่งที่เก็บเกี่ยวมาจากพวกมันได้ เช่น ชิ้นส่วนกระดูก เกล็ด เขี้ยว เนื้อ ไข และอื่นๆอีกมากมายสารพัดที่พอจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้าง แต่การจะล่าพวกมันมาชำแหละได้แต่ละครั้งนั้นนับว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงตายและยากมากๆ แต่ถ้าเราลองมองดูมูลค่าและผลตอบแทนที่จะได้ก็ไม่แปลกใจหรอกนะครับว่าทำไมยังมีคนมาทำงานนี้อยู่ เรามาดูขั้นตอนการล่าเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกถ้าคุณเป็นเจ้าของเรือล่า คุณจำเป็นจะต้องมีลูกเรือจำนวนหนึ่ง คุณสามารถไปหาได้ตามร้านเหล้าทั่วไปที่มีอยู่เยอะแยะมากมายในเมืองแห่งนี้ แต่เมื่อมีลูกเรือครบแล้ว คุณจำเป็นจะต้องหาใครสักคนที่จะมาทำหน้าที่ในตำแหน่งที่สำคัญที่สุดอย่างมือฉมวกนะครับ โดยพวกที่จะหาได้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้ปืนยิงฉมวกกับอุปกรณ์ตัวช่วย แต่พวกที่หายากและพิเศษจริงๆ ก็จะเป็นพวกที่ใช้วิธีการล่าแบบโบราณของชาวเกาะ โดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ใดๆนะครับ ซึ่งวิธีที่ว่าของพวกเขาก็คือ พวกเขานั้นจะผูกติดตัวเองไว้กับเชือกของเรือ แล้วพาตัวเองไปเกาะติดกับเหยื่ออีกที แล้วยึดพวกมันไว้ด้วยเครื่องมือที่เป็นลักษณะเหมือนกับเงี่ยงจำนวนมาก จากนั้นพวกเขาก็จะชำแหละเอาชิ้นส่วนของเหยื่อมาเป็นๆโดยที่พวกมันยังว่ายอยู่ในทะเลนะครับผม และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงหาตัวได้ยาก ก็เพราะว่าส่วนใหญ่พวกเขานั้นไปอยู่ในท้องปลากันหมดแล้วนั่นเอง แต่ถ้าพวกเขาทำงานสำเร็จและรอดกลับมาได้ พวกเขาก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังในทันที และเมื่อเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปออกล่ากันได้เลย อ้อ อย่าลืมขอคำแนะนำจากนักบวชด้วยนะครับ สำคัญมาก หรือจะเอาพวกเขาขึ้นเรือมาด้วยก็ได้นะครับ เมื่อคุณได้สัตว์ทะเลกลับมาแล้ว คุณจะต้องรีบนำไปเล่ขายให้กับอู่ชำแหละต่างๆ ตามท่าเรือสลอเตอร์ด็อกที่แสนจะเหม็นคาวแห่งนี้ ก่อนที่มันจะเน่าในน้ำซะก่อน หลังจากที่ขายได้เงินทั้งหมดที่ได้มาก็จะถูกหารแจกจ่ายกับลูกเรือและมือฉมวกทั้งหมด ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน และรอรับจ้างจากกัปตันเรือคนใหม่อีกครั้งในวันถัดๆไป ส่วนเหยื่อที่คุณขายไปก็จะถูกแขวนไปตามกระเช้าขนส่งสินค้าที่ชื่อว่ากันโดราที่มีรางวิ่งอยู่รอบเมืองและส่งไปชำแหละแยกชิ้นส่วนอีกทีที่อ่าวคาวิ่งเบย์ต่อไป แนะนำว่าให้เก็บตังค์ไว้เยอะนะครับ สักวันคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของท่าเรือและมีกองเรือส่วนตัวสักกลุ่มไว้ล่าสัตว์ทะเลเพื่อทำกำไรซะเองก็ได้เช่นกันนะครับ และแล้วก็มาถึงช่วงรู้ไว้ใช่ว่า แต่ตอนนี้ผมเอาเกร็ดเพิ่มเติมที่ไม่ได้พูดในหัวข้อข้างบนมาขยายความในส่วนนี้ให้ฟังกันอีกทีนะครับผม ชื่อของเมือง BILGEWATER เกิดจากการรวมคำกันระหว่างคำว่า Bilge และ Water ซึ่งคำว่า Bilge นั้นหมายถึงส่วนของท้องเรือที่จมอยู่ในระดับน้ำ มีไว้สำหรับเก็บของเหลว อันหนึ่งคำนี้ในภาษาลาตินยุคกลางยังแปลได้อีกว่าถุง กระเป๋า และท้อง BILGEWATER นั้นทาง Riot ได้แรงบันดาลใจมาจากประวัติศาสตร์ในโลกจริงช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงยุคทองของโจรสลัดที่เหล่าโจรสลัดมากมายในคาบสมุทรแคริบเบียนนั้นไปรวมตัวกันสร้างอาณานิคมอยู่ที่เกาะแนสซอ และปัจจุบันกลายมาเป็นเมืองหลวงของประเทศบาฮามาส ศพที่ถูกลอยอยู่ในทุ่นบริเวณรอบๆเกาะนั้นจะถูกพาไปโดยสัปเหร่อที่เรียกกันว่าคนเรือ และแต่ละศพจะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละฐานะ ถ้าเป็นศพที่มีฐานะร่ำรวย ก็จะถูกบรรจุในโลงที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมกับใส่ทรัพย์สมบัติลงไปด้วย และมีป้ายชื่อสวยๆลอยอยู่บนเหนือน้ำ ส่วนคนที่มีฐานะยากจนนั้น ศพก็จะถูกห่อไว้ด้วยผ้าพันศพ แล้วถูกถ่วงติดกับสมอเรือเก่าๆ ส่วนป้ายชื่อก็จะเป็นเพียงแค่ถังไม้ผุๆแทน หากคนที่อยากจะไปสวดมนต์ให้แก่เทพเจ้านากาเกบรอสนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังวิหารหลักที่เกาะบูรูนะครับ เพราะที่ BILGEWATER นั้นก็มีวิหารอยู่ที่นี่เช่นกัน เรียกได้ว่าเหมือนสาขาสองนั่นแหละครับ ซึ่งวิธีไปก็คือจะต้องข้ามผ่านสะพาน Butcher Bridge ไปนั่นเอง ซึ่งสะพานนี้สามารถเชื่อมไปยังสถานที่ต่างๆได้ เช่นท่าเรือหรือสลัม หรือบางทีที่นี่ก็จะเป็นจุดนัดพบสำหรับการแลกเปลี่ยนของผิดกฎหมาย หรือไม่ก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันอีกด้วย ที่ BILGEWATER นั้นก็จะมีป้ายประกาศจับตั้งอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พอจะทำให้ผู้คนที่นั่นรู้สึกได้ถึงกฎหมายที่มีอยู่อันน้อยนิด ซึ่งเวลาว่างๆ gangplank ก็จะชอบมาเพิ่มค่าหัวตัวเองเล่นๆ เพื่อท้าทายคนทั้งเมือง อันนี้คือตอนที่ gangplank ยังมีอำนาจอยู่ในเมืองนี้นะครับผม ที่ท่าเรือ Slaughter Dock นั้นจะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลาจนน้ำทะเลในบริเวณนั้นมีแต่เลือดของสัตว์ทะเลเต็มไปหมด จึงทำให้มีฉลามและปลาชุกชุมอยู่รอบๆท่าเรือ ถ้าใครเผลอตกลงไปในน้ำแล้วก็บอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆ ใกล้ๆกับท่าเรือ Slaughter Dock นั้นจะมีโกดังเก็บของของ gangplank อยู่ ซึ่งภายในนั้นจะเต็มไปด้วยสมบัติจากทั่วทุกมุมโลก โดยจะมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา จะมีเรือที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจอดเทียบท่าไว้อยู่แถวๆท่าเรือ Slaughter Dock ซึ่งเจ้าของก็คือ gangplank เจ้าเดิม ซึ่งป๋าแกจอดไว้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่ใครคุม ปัจจุบันถูกระเบิดไปพร้อมกับเจ้าของแล้ว คนทำก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือ miss fortune นั่นเอง ก็จบกันไปอีกตอนนะครับกับเมือง BILGEWATER ซึ่งถ้าหากจะให้พูดในมุมมองความเป็นจริงนะครับ สภาพสังคมเมืองนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับปลาใหญ่กินปลาเล็ก ถ้าอยากจะอยู่รอดได้ คุณก็จำเป็นที่จะต้องถีบคนอื่นขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับจักรวรรดิน็อกซัสสักเท่าไหร่ เพียงแต่ที่นี่ไม่มีกฎหมายมาควบคุมก็เท่านั้นเอง เท่ากับว่าใครจะทำอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องมาคำนึงนึกถึงศีลธรรมสักเท่าไหร่ พูดสรุปก็คือถึงแม้ว่าสภาพภูมิประเทศจะเป็นเกาะที่มีบรรยากาศสวยงามก็จริงอยู่ แต่กลับกันข้างในดันมีสภาพสังคมที่เน่าเฟะแบบนี้มันเป็นอะไรที่คอนทราสต์มากๆ ทั้งสังคมที่ทุกคนทำอะไรกันตามใจ ทั้งความเหลื่อมล้ำที่มีให้เห็นในทุกที่ และมันจะเป็นแบบนี้อีกต่อไป และผมคิดว่าคงจะไม่มีใครกล้าคิดที่จะเปลี่ยนแปลงมัน และคงจะไม่มีใครยอมให้เปลี่ยน เพราะบางคนนั้นยังได้ผลประโยชน์จากการที่สภาพสังคมมันเป็นแบบนี้เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนละกัน ยิ่งพูดมันยิ่งคล้ายกับสถานการณ์ของบ้านเมืองเราในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ทำคลิปต่อไปกันแน่นอน อ่ะ ก่อนจะจากกันผมรบกวนทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา แล้วเจอกันขอบคุณครับ